ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ที่บิ๊กตู่บอกว่าที่นี่ประเทศไทย โอ้แม่เจ้า เราอยู่ประเทศไทย ประเทศไทยมีอะไรดี มีตู่หรือประวิตรใช่ไหมไม่ใช่ โอ้สาวน้อยเราเจอสาวน้อย ทุกคน สาวน้อย เราอยู่ที่ทุกคนเรียกว่าทำเนียบช้าง โอ้แม่สาวน้อย เยอะมากเลย โอ้ ทุกคนดู เกิดมายังไม่เคยขึ้นช้างเลย โอเคครับวันนี้เราอยู่ทำเนียบพระเนียดพระเนียดช้างอยุธยานะครับผมมันกะจะมาขึ้นช้างแต่ว่ามันเย็นมากแล้วไม่รู้ขึ้นทันหรือเปล่า ดูทุกคนดูทุกคนดูช้างดิ เชี่ย ครับ ดูช้างดิดูดิดูดิ เชี่ยน่ารักว่ะอยากให้อาหารมันอะ อยากให้อาหารมันอะ ไม่รู้ว่าจะให้ มีให้อาหารหรอ โอ้แม่สาวน้อย ไปขึ้นแม่สาวน้อยดีกว่าเกิดเคยมาไม่เคยขึ้นช้างเลยวันนี้จะขึ้นช้างแล้ว โอ้ตื่นเต้นไป ไปขึ้นช้างกัน ไปขึ้นช้าง
เอาเอานิ่งๆ
ขออนุญาตเหยียบนะคะกล้วยไม้
เหยียบเลยครับแม่ ครับจับนะครับ เออ ลงด้านขวามือ
ขอบคุณนะคะคุณกล้วยไม้
ให้รางวัลช้างได้ครับแม่ลงขวามือ แม่ลงด้านนี้ครับ
อ๋อตามตามมาลงทาง มาลงทางนี้
ได้ใช่ไหมครับ
อยู่หลังช้างได้ไหมครับผม แม่ให้รางวัลช้างได้ครับให้ทิปน้องช้างได้ช่วยค่าอาหารตอนเย็นได้ครับ หนึ่งสองสาม เรื่องเรื่อง
ทุกคนนี่ขึ้นหลังช้าง โอเค ดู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 เพื่อนช้างเพื่อนช้าง คนเยอะไหมพี่อย่างนี้
ก็แต่เยอะก็เยอะเสาร์อาทิตย์ครับผม
อ๋อคนไทยเนาะ
ครับผม
ผมไปภูเก็ตมาเนี่ยโอ้โหคนฝรั่งไม่มีเลยอ่ะ
ที่นี่ก็ไม่มีครับ ถ้าเกิดมีก็น้อยมากครับจะมีต่างชาติเข้ามา
อ๋อ วันวันนึงกี่เที่ยวครับพี่เนี่ย
นี่นี่ที่ที่สองครับผม
ที่สองเนี่ยเหรอ
ครับผม
อ๋อ
นี่ช้างมาแค่ครึ่งเดียวนะครับไม่ธรรมดา
อ๋อ
ถ้าเกิดมาหมดเผลอๆไม่คนหลังๆไม่ได้รับหรอกครับ
อ๋อ
เราสลับกันคนมาคนละอันนี้ครับคนละอาทิตย์
ช้างนี่คือช้างช้างส่วนตัวหรือว่าช้างเลยพี่
ช้างบริษัทครับผม
อ๋อ แต่ก็เราเลี้ยงใครเลี้ยงมัน
ครับผม
อ๋อ มีคนเคยแบบว่าตกช้างปะ
มีครับแต่คนไทยไม่มีนะครับมีแต่ต่างชาติครับผม
อ๋อ
เพราะเวลาเราเตือนเขาเขาไม่ค่อยฟังเราครับ
อ๋อ เคยมีแบบตกมันนะพี่ช้าง
อ๋อก็มีแต่ว่าก็คือว่าร่างร่างกายเขาสมบูรณ์นะครับ
คือมันตกมันเนื่องจากอะไรพี่มันร้อนหรือว่ามันอะไร อ๋อ
ส่วนใหญ่จะตกเฉพาะตัวผู้ครับถ้าเกิดตัวเมียตกคือว่าร่างกายเขาพร้อมที่
อ๋อ
แบบร่างกายเขาแข็งแรง ไม่เป็นอันตรายครับผม
อ๋อ
แต่ตัวผู้จะเป็นวัยของเขาครับผม
อ๋อมันมันต้องเป็นทุกตัวเลยใช่ปะ
พอร่าง ใช่ครับตัวผู้ครับต้องตก
อ๋อ
ทุกตัวครับพอได้กินเยอะๆปุ๊บร่างกายเขาเริ่มนี่เขาก็เริ่มจะออกมาครับ
อ๋อ ผมนึกว่าเป็นเป็นแบบแบบคล้ายๆโรคซีกอะไรเงี้ย
ป่าครับผมมันจะเป็นวัยของเขาครับ
อ๋อ
จะเป็น
เหมือนเหมือน
ปีหนึ่งจะเป็นครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เป็นทุกปีเหรอพี่แล้วทำพี่ต้องทำไงอ่ะ
ครับผม ก็คือว่า เราเลี้ยง สวัสดีครับเราเลี้ยงไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ
นอกจากเราจะแบบว่าเขาก็จะผอมลงที่เราจะเลี้ยงครับ
คือเราก็จะหยุดใช้งานเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่คือว่าให้กินให้กินให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็
ให้แบบสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดเราให้กินสมบูรณ์ก็จะตกทุกปีครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเรางดเขาให้เขาผอมนี้เขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้ตกครับผม เขาจะตกมันต่อเมื่อร่างกายเขาเริ่มแข็งแรงครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าร่างกายกับพร้อมเต็มที่อย่างเงี้ย
แล้วมัน มันไม่อาละวาดเหรอพี่อย่างเงี้ย
ก็คือว่าเราพอเรามันเริ่มออกปุ๊บเรารู้แล้วครับเรา
แล้วแล้วลดอาหารเลย
ปรับถ้าเกิดเราจะปล่อยให้เขาออกก็คือว่าได้ครับเหมือนกันครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราปล่อยเขาออกมันก็จะไม่เป็นอันตรายครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราห้ามเขาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนั่นแหละบ่อยๆบ่อยๆปุ๊บ
มันมันอั้นเลยนะ
ใช่ครับผม บางตัวก็หกเดือนบางตัวก็สามเดือนอย่างเงี้ยครับตกครับ
อ๋อ โอ้ตกตกนานเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมบางบางตัวตกร่วมปีก็มีครับ
โอ้ ไม่เคยทำอะไรทำอันตรายวะพี่อย่างเงี้ย
คือว่าช้างถ้าสมมติตกปุ๊บเขาสมองเขาแบบว่าเขาไม่รับรู้อะไรแล้วครับ
อ๋อ โอ้
เราจะผูกไว้แยกต่างหากเลยครับ
อ๋อแม่แม่มาใช้งานเลย
ใช่ครับผมผูกผูกจนกว่าจะหายครับถึงจะเอาไปแกะเขาออกมา
อ๋อ อันนี้ชื่อพังอะไรครับพี่
ตัวนี้ที่พังวันเด็กครับผม
พันวันเด็กอ๋อ ถามแล้วว่าพี่รายได้ดีไหมเนี่ย
ถ้าช่วงนี้ก็
ถ้าถ้าไม่มีโควิดนี่ก็โอเคใช่ป่ะ
ถ้าไม่มีโควิดโอเคครับผม
อ๋อ ครบหมดเลยเนาะโควิด
ครับผม
มันกินจุวะพี่เนี่ย
โอ้กินวันหนึ่งตกตัวหนึ่งได้สองสามร้อยโลครับผม
แล้วพี่ต้องหาหญ้าหาอะไรที่ไหนมันกินเนี่ย
ก็คือว่าเราเน้นในช่วงพอช่วงเย็นครับผม
อ๋อ
ช่วงกลางวันก็เหมือนแบบว่ากินขนมขนมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแบบว่าเหมือนแบบว่านักท่องเที่ยวให้กินหรือว่าเราให้กินบ้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แต่น้ำนี่ผ่านไม่ได้ครับต้องให้กินเรื่อยๆครับ
อ๋อ ช้างมีกี่เชือกกับพี่เนี่ยที่เนี่ย
ทั้งหมดเลยมีร้อยเจ็ดสิบกว่าเชือกครับผม
โอ้โห งั้นถ้ามาพร้อมกันก็แย่อย่างเงี้ยแย่งลูกค้าแย่เลย
อ๋อเราเรามีถ้าสมมติมามาทั้งหมดเลยนะมีทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าเชือกครับผม ที่มาทำงานโดยปกติครับ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้เราแบ่งเป็นครึ่งนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามาหมดคงไม่คนหลังๆคงไม่ได้รับครับ
<laughs> อันนี้อย่างอย่างผมขึ้นเนี้ยสองร้อยพี่ได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้เจ็ดบาทครับผม
เจ็ดเจ็ดหมายถึงอะไรนะ
ได้หางบัตรขอให้เราใบละเจ็ดบาทครับ
อ๋อแล้วก็เอาทิปอีกที
ก็คือว่าติ๊บนี่คือของเราครับผม
ไม่ไม่แล้วคือถ้าเราถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้ทิปเนี่ยคือแบบว่า
ก็คือว่าได้เจ็ดบาทนะครับใช่
เจ็ดบาทเอาทำไมไม่ได้น้อยยังไง
<laughs>
ฮะพี่
ผมก็ แล้วแต่ดวงครับผม
ไม่ไม่คือ เออผมไม่ได้ครึ่งกับครึ่งอะไรอย่างเงี้ยผม
อ๋อ
คิดว่าอย่างงี้สิอีก
ป่าเราได้เจ็ดบาทครับผมเขาให้เราใบละเจ็ดบาทครับ
อ้าวแล้วเงี้ยคือถ้า ถ้าเราไม่ได้ทิปก็ได้เจ็ดบาทได้เหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าเราสะสมนะครับสะสมหางบัตรไว้
อันนี้พี่ได้วันละสองรอบก็ได้วันละวันละสิบสี่บาทอย่างเงี้ย
จะไม่ได้ก็ได้ช่วงเสาร์อาทิตย์ครับบาง จะเยอะหน่อยครับ
โอ้แค่สิบรอบเดินแทบตายก็ได้แค่แค่ร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยสิบรอบอ่ะ
ครับผม
โอ้
อย่างน้อยก็คือว่าบางทีสองอาทิตย์เราเฉลี่ยแล้วได้อยู่ประมาณร้อยกว่าใบอย่างเงี้ย
ร้อยกว่าใบมันก็ได้แค่ร้อยสี่สิบ
ได้เจ็ดเจ็ดร้อยแปดร้อยกว่าบาทเงี้ย
อ๋อ
สองอาทิตย์
อ๋อ โห ได้น้อยเนาะ ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกันว่าได้เท่าไหร่ผมว่าพี่อาจจะได้เยอะได้เมื่อเมื่อหันรวมๆกันแล้วผมก็ไม่รู้ไง
ครับผม
แต่ที่เจ็ดบาทรอบนึงเนี่ยโอ้โหแล้ววันวันนึงอ่ะเดินสองสามรอบเนี่ยคือแม่งก็ได้แค่ ไม่ใช่ไม่ถึงห้าสิบไม่ถึงร้อยบาทเนี้ยนึง
เราอยู่ที่นี่คือว่าขยันก็พอได้ครับพอได้กินได้ใช้ครับ
อ๋อ อ๋อ
อยู่ที่เราอยู่ตรงนี้คือว่าใครขี้เกียจก็คือว่าอยู่ได้ไม่ทนหรอกครับอยู่ได้ไม่นานครับผม
อ๋อ อย่างคนเมื่อกี้เนี่ยผมรู้ได้เขาได้ทิปป่ะนะแต่คือถ้าไม่ทิปก็ได้แค่เจ็ดบาทเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ส่วนใหญ่ก็บางทีรอบหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสองคนอย่างเงี้ยก็สิบสี่บาทครับผม
อ๋อ เขาคิดด้วยเขาเขาคิดเขาคิดเป็นหัวเราคิดเป็นคนนะพี่คิดเป็นเที่ยว
นี่เป็นสองคนครับผม
อย่างผมมามาคนเดียวอ่ะพี่ก็ได้เจ็ดบาทเหรอ
อ๋อถ้าเกิด ได้สิบสี่บาทครับผมเขาเซ็นให้ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดมีลายเซ็นตรงที่เกย เราได้สองนับเป็นสองใบครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค
เรียบร้อย
อันนี้พี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วตัวนี้
อ๋อเลี้ยงตัวนี้มาจะห้าปีแล้วครับผม
อ๋อ อันนี้ก็กลับบ้านด้วยหรือว่าเอาไว้ที่โรง
อ๋อก็คือว่าเราเราดูแลเขาเลยครับ จะกินกินอยู่ของเขาเราก็คือเราดูแลครับ
อ๋อ อ๋อเอาไว้เอาไว้บ้านพี่หรือว่าเอาไว้พะเนียด
เราจะไว้รวมกันครับผม
อ๋อสมมติว่าพี่แบบว่าเฮ้ย เอาตัวอื่นมาขี่ได้ไหมก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับ
อ๋อพี่ก็รู้จักกันหมดใช่ไหม
ครับผมผมอยู่กับช้างมาตั้งแต่เล็กแล้วครับ
อ๋อ
ก็คือบางทีผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องถ้าสมมติบางทีเขาท้องเงี้ยพ่อลูกเงี้ยผมก็สามารถจับตัวที่ว่างๆออกมาทำงานได้ตลอดครับ
อ๋อ ผมมาก็บ่อยไม่เคยได้มาขี่ช้างเลย แต่วันนี้ได้มาขี่ว่า <laughs> เห็นมันว่างไง
ครับ
ปกติคนเยอะไง
นี่ผมก็เริ่มนั่งรอรถรถมารับแล้ว
คือหมายถึงใครครับ
เนี่ยช้างครับผม
จะมีรถมารับใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วกลับกลับกลับ
กลับหมดเลยครับก็คือว่าเรามาเช้าเย็นกลับเลยครับ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่มีรถมารับไม่ใช่เดินกลับไม่ใช่เลยครับไม่ใช่อยู่แถวนี้เนาะ
ก็คือ ก็เดินบางทีก็เดินไม่ไกลเท่าไหร่ครับผมประมาณสามสี่โลครับ
อ๋อ โอ้ก็ไกลนะสามสี่โลเนี่ย
ก็คือใช้ระยะเดินเดินไปพร้อมกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดูไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับผม
อ๋อใช่ปะ
เพราะว่าช้างก็เดินแบบเดินตามกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ มันมีเคยมีเหมาทั้งวันปะ
ไม่ไม่ไม่มีครับผม
อ๋อ
ผมว่าเขาเดินให้แค่ที่เดินได้ก็เดินแค่ในขอบเขตครับ
อ๋อเขาไม่เขาเขา
เพราะบางทีพื้นที่มันตรงนั้นมันไม่แน่นหนามันแบบว่า บางทีช้างไม่เดินปุ๊บยุบนะครับอย่างเงี้ยเข้าไปปุ๊บยุบแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้
อืมท่อตรงท่อแตกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
เราไม่รู้อะไรเงี้ย
ตรงนี้เขาก็เปลี่ยนบ่อยนะครับพื้นเนี่ยครับ บางทีบางทีหน้าฝนเงี้ยช้างเดินเดินอย่างเงี้ย ตัวหนึ่งตกสามตันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ใครเป็นเจ้าของพะเนียดนะพี่ผู้หญิงนะผมเห็นคนนั้นที่เป็นสัตวแพทย์ใช่ปะ
นั่นคือลูกครับผมใช่ครับ
ลูกใช่ไหมครับ อันนี้คือของเขาเลยใช่ปะ
ใช่ครับผม
อ๋อ เขาต้องดูแลหมดปะพี่อย่างเงี้ย
ก็คือ
อย่างเงี้ยอย่างสองร้อยนี่คือเข้าเขาใช่ปะ หรือว่าเข้าส่วนของราชการด้วยอะไรด้วย
เปล่าไม่มีครับของเอกชนครับผม
อ๋อ แต่ที่เราต้องเช่าเขาเหรอ
ใช่ครับพื้นที่นี้เราเช่าเขาครับ
อ๋อ คือถ้าลูกช้างเกิดมาก็เป็นของพะเนียดเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อ๋อ ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนผมได้ข่าวว่าเขาจะย้ายพะเนียดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วย้ายไปอยู่ไหนอะถ้าสมมตินะถ้าเขาย้ายอะ
และ อ๋อก็คือดูแล้วเนี่ยคงจะ พื้นที่ก็คงจะแคบลงมาหน่อยครับผม
แต่ย้ายแน่ใช่ไหมพี่
ไม่อันนี้ไม่น่าจะย้ายมั้งครับเพราะว่าดูแล้วเงียบไปแล้วครับเรื่องที่ออกมาประท้วง
ใช่ป่ะ
ประท้วงเรื่องที่นะครับ
อ๋อ
ตอนแรกเขาตรงนี้ก็เกือบจะไม่ได้ได้ทำนะครับ เขาจะไม่ให้เช่าต่อนะครับ
อ๋อ เช่าแพงนะพี่ที่อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เขาจ่ายเป็นรายเดือนนะ
ไม่ทราบใช่ อ๋อไม่บอกว่าใต้ตรงใต้โต๊ะไม่มีนะ
ไม่ครับผมก็คือว่า
มันถูกกฎหมายนะ
อีกอย่างหนึ่งคือว่าต่างคนไม่กินไม่ลงรอยกันนะครับที่ทางเรากับทางเขาครับ
ใช่ไหม
เพราะว่าเราไปประท้วงเขาเรื่องเสาตะลุงนะครับ
เสาเลยนะ
เสาตะลุงครับผม ที่แบบเสาตะลุงไม่มีหัวครับแต่ก่อนเสาเก่ามันมีหัวครับ
อ๋ออ๋อ ใช่ใช่
แล้วนั่นนั่นแหละช่วงนั้นแหละที่เขาจะไม่ไม่ไม่ให้ต่อสัญญาครับ
อ๋อเขาเหมือนแบบว่าไม่พอใจเรา
ใช่ครับผม
แต่จริงเสาเสาที่มันที่เขามันเป็นล้อมไว้ช้างใช่ปะ
ใช่ครับ
มันต้องมีหัวไหมเหรอ
จริงครับแต่ตอนนี้ไม่มีครับผม
ทำไมทำไมทำไมเขาไม่ให้ไม่ให้มีอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ครับว่างบไปไหนหมดครับแต่งบได้มาแล้วครับทำเสาเอาเสาเก่ามาสลับด้าน
อืม
ฝังนะครับ
ไม่มีมันก็มันไงไงปกติมันก็ต้องมีนะ
ใช่ครับผม ก็เหมือนที่ที่เงียบไปคือว่าบางทีทางเราก็ ไม่อยากจะอะไรแล้วไงต้องบางทีต้องยอมครับถึงได้เช่าทางนี้ต่อมั้งครับ
อ๋อ มันผมว่ามันมีหัวมันมันเป็นเสน่ห์นะ
แล้วแต่ก่อนในเสาทุกต้นมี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 ของศักของศักดิ์สิทธิ์ทุกต้นนะครับ
ใช่ใช่ พวกอาหารเนี่ยคือมันมี พี่เอาจากไหนอ่ะมันมีขาดแคลนไหมหรือว่าเขาที่นุ่งเขาเขาเลี้ยงดูเอง
ก็คือว่าทางบางทีทางบริษัทเขาสั่งสับปะรดมาครับ
อ๋อพวก
อย่างต้นสับปะรดมาครับ
อ๋อ พวกสับปะรดพวก อ้อยพวกอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ครับผมถ้าบางที ทางสับปะรดมันส่งไม่ได้เราก็จะเป็นออกไปตัดหญ้าออกไปนี่กันเองครับผม
อ๋อ
อย่างเช่นเลิกงานไปปุ๊บแล้วก็ จัดคนไปแล้ว ห้าหกคนรวมๆ ไปทีเดียวไปตัดกันมาแบบว่าคันรถหกล้ออย่างเงี้ยครับแล้วก็มาแบ่งๆกันครับ
อ๋อ อ๋อ จริงๆถ้าเป็นเนี่ยไม่มีช้างมันก็ อยุธยาไม่มีช้างนั่งอย่างเงี้ยมันก็เหมือนไม่ไม่ไม่เสน่ห์นะ
ก็จะจะเงียบ ใช่ครับก็คือหมดแล้วยังไม่รู้จะไปแบบเอาอะไรคนนี้เป็นหลักครับผม
ใช่ เสน่ห์มันก็มีแบบมีเสน่ห์ของมันอะไรเงี้ย ดูให้
การจ้าสวยลูกจ้าสวยมาเร็วจ้าสวยจ้า
ใส่เสื้อผิดป่าวะเนี่ย
จ้า
ถูกแล้ว
หัวนึกว่าใส่สลับด้าน
คุณ เย็บ
อ่า ทำยังไงทำยังไงอ่า
ครับจ้าลูกจ้าเสียง
โอเค
พี่จ้าอะไรล่วงนะครับ นี่ไอ้จริง
อ๋อโอเคครับ
ครับยิ้มลูกยิ้ม เสียงเสียง
โอเคเราเจอกัน
ครับ
โอเคทุกคนมาขี่ช้างโอเคเลยอ่ะถูกมากเลยอ่ะแค่ ถูกร้อยสองร้อยเองอ่ะโอเคทุกคนวันนี้มาขี่ช้างที่ทำเนียบนะน้ำไปไปหน่อยโอเคนี่นี่นี่ โอเคมาขี่ช้างที่ทำเนียบนะครับโอเคมาเที่ยวกันได้นะถูกมากเลยอ่ะขี่ช้างก็โอเคนะโอเคได้คุยกับ เออจะแบบได้คุยกับควานช้างด้วยนะครับผมโอเคอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องมินิไลฟ์แล้วด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ช่องมินิไลฟ์นะครับผมวันนี้มาทำเนียบช้างก็โอเคนะโอเคเดี๋ยวนี้เราจะไปไหนต่อ คอยติดตามเราด้วยนะครับผมโอเควันนี้บ๊ายบาย